ฮัลโหล บริษัทอีออนเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกุลสตรียินดีรับใช้ค่ะ
ที่ทำเรื่องกู้ทำนมไว้นะคะ
ค่ะ ขอทราบชื่อจริงด้วยค่ะ
ชื่อเลยคะสุรินทร์ค่ะ
สอสาราสระอุ
สอเสือค่ะสุรินทร์บ้าบอคอแตกเลยสอสลาค่ะ
ค่ะสอเสือก็สอเสือค่ะ แล้วนามสกุลล่ะคะ
ผ่องอินทรีย์
ผ่องนกเอี้ยงใช่ไหมคะ
นกเอี้ยงที่ไหนเราอินทรีย์ค่ะ
ใจเย็นๆสิคะ ตอนนี้ทางเรากำลังรีบดำเนินการให้อยู่ค่ะ
จะดำเนินการอะไรนักหนาคะ
ค่ะ ทราบค่ะว่าอยากได้นม ใจร้อนเดี๋ยวนมไม่สวยนะคะ
ด่วนอยากได้นมเดี๋ยวนี้นมนมนมค่ะอยากทำนมเข้าใจไหมคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกุลสตรียินดีรับใช้ค่ะ
ค่ะ เรื่องกู้ทำนมนะคะ
ขอทราบชื่อจริงด้วยค่ะ
บอกกี่เที่ยวแล้วคะชื่อน่ะบอกทีไรก็อายทุกที
บอกมาเถอะค่ะ ดิฉันไม่บอกใครหรอกค่ะ
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์ใกล้ๆบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่บุรีรัมย์ไม่ใช่ยโสสุรินทร์นามสกุลผ่องอินทรีย์ค่ะ
ตอนนี้ทางเรากำลังตรวจสอบเอกสารของคุณสุรินทร์อยู่ค่ะ
ตรวจสอบอะไรกันนักกันหนารัฐบาลน่ะทุกชุดทำไมไม่ตรวจสอบเขาบ้างทุกชุดเลยรัฐบาลน่ะด่วนเลยเรื่องนมน่ะแพ้มันดูที่นี่นั่นก็หัวเด็กอิจฉามมากเลย
เราจะรีบตรวจสอบเอกสารเรื่องกู้ทำนมให้นะคะ แต่เรื่องตรวจสอบรัฐบาลคุณสุรินทร์ต้องดำเนินการเองค่ะ